ช่วงนี้อากาศทางเหนือกำลังสบายนะคะ ก๊วนเดอะสตาร์ค่ะ เลยยกแก๊งไปเที่ยวเมืองเหนือเลยเข้าไปกันที่จังหวัดเชียงใหม่เราอะเหรอ ก็ตามสิคะ
ปีใหม่ทั้งทีหนุ่มเหนือต้นชยาธรเลยถือโอกาสพาสาวเสียงดีแก้มวิชญานีและเพื่อนพ้องเดอะสตาร์มาสัมผัสลมหนาวถึงเชียงใหม่ โดยเริ่มต้นที่การเดินทางไปชมความน่ารักของซุปเปอร์สตาร์อย่างเจ้าลินปิงที่กำลังซุกซนโดยมีหนุ่มดิวอาสาเป็นตากล้องคอยเก็บภาพที่ระลึกให้กับเพื่อนๆค่ะ
นี่ได้ข่าวนี้อยากดูหลินปิงมากเลยอะครับ
ฮะ ครับผม
รู้สึกเป็นไงถ้าหลินปิงไปอะ
เป็นปิ้งไปอย่างอย่างที่บอกก็เสียดายพี่ เพราะยังไงเมืองไทยยังมีแก้มอยู่ฮะ
และพอแดดร่มลมตกหนุ่มต้นก็ขอพาเพื่อนๆ on tour ตลาดดอกไม้ริมแม่น้ำปิง โดยหนุ่มต้นก็ขอทำหน้าที่เป็นไกด์นำทีมบรรยายเป็นภาษาท้องถิ่น เพื่อให้เพื่อนๆเดอะสตาร์สัมผัสบรรยากาศแบบล้านนาค่ะ
ครับนี่จะเป็นซับไตเติลเนาะอันนี้เขาเรียกว่า หมากภูเจ้านะเราจะซื้อไปไหว้ครูบาศรีวิชัยนะครับอันนี้ ภาษาเหนือนะครับเรียกว่าดอกคำปูจู้ อ่าภาษากลางเรียกว่าอะไรครับ
ดอกดาวเรือง
อะไรนะจ๊ะ
ดอกดาวเรือง
ภาษาใต้เรียกว่าอะไรครับ
ยากมากเลยพี่
ครับ
ดอกดาวเรือง
ดอกดาวเรือง
เรียนรู้ภาษาเหนือแบบฉบับของหนุ่มต้นแล้วหนุ่มต้นก็ถือโอกาสพาทุกคนไปลิ้มรสขนมจีนหลากหลายชนิดใต้แสงเทียนแบบชิวๆซึ่งถือเป็นเอกลักษณ์ของเมืองเชียงใหม่ที่หลายคนชื่นชอบค่ะ
เดี๋ยวรอดูว่าสปาเกตตี้ภาคเหนือเป็นยังไง มาสั่งเลยปะ ใช่อ๋อเป็นคนเหนือจะกินน้ำเงี้ยวนะครับเป็นสปาเกตตี้ไฮโซก็คือขนมจีนของเรานี่เองนะครับผม
พออิ่มท้องจนพุงกางแล้วชาวเดอะสตาร์ทุกคนก็พร้อมใจกันเดินทางไปสักการะครูบาศรีวิชัยพระเกจิชื่อดังบริเวณเชิงดอยสุเทพต่อจากนั้นจึงไปปล่อยโคมลอยพร้อมอธิษฐานขอพรปีใหม่ค่ะ
ถ้าเกิดสมมติพวกเราหวังก็คือหวังให้ปีหน้าเนี่ยเป็นปีดีๆเป็นการเริ่มต้นดีๆให้พวกเรารักกันสามัคคีกันนะครับ
ใช่ คนไทย
ไม่ทะเลาะเบาะแว้งช่วยทำให้ประเทศไทยเจริญนะครับเพราะว่าไม่มีใครรักเราเท่ากับคนไทยรักกันเอง
ค่ะ ใช่แล้ว